สวัสดีค่ะทุกคน
คดีนี้เกิดที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา บ้านหลังใหญ่ พร้อมสนามหญ้าที่สวยงามและสมบูรณ์แบบ ภายในบ้านมีพ่อแม่เลี้ยงและลูกที่น่ารักอีกสองคน นี่น่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 2 สิงหาคมปี 2015 เจสันคอร์แบตถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องนอนของเขาเอง เขาถูกทำร้ายจนแทบจำสภาพหน้าเดิมไม่ได้ เลือดกระเด็นติดไปทั่วพื้นและผนังห้อง กะโหลกศีรษะของเหยื่อแตกละเอียด ลูกของเจสันซึ่งตอนนั้นมีอายุ 8 ขวบและ 10 ขวบ พวกเขากำลังนอนหลับอยู่ชั้นบน โดยทั้งคู่เหมือนถูกวางยานอนหลับ เพื่อไม่ให้ตื่นขึ้นมาและได้ยินเสียงดังด้านล่าง มอลลี่มาร์ตินแม่เลี้ยงของเด็กทั้งคู่กำลังร้องไห้อย่างคนเสียสติ โทมัสมาร์ตินพ่อของมอลลี่ เขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ FBI เขายืนอยู่ข้างๆลูกสาวด้วยท่าทางสงบนิ่ง เขาได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นคนฆ่าเจสันเอง เพื่อปกป้องมอลลี่ลูกสาวของเขา แต่ผลปรากฏว่าหลักฐานไม่สอดคล้องกัน ไม่มีร่องรอยฟกช้ำร่องรอยขีดข่วนบนตัวของโทมัสเลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสืบสวนคดีนี้อย่างเข้มข้น คดีนี้เป็นคดีของเจสันคอร์แบตเขาเป็นชายที่ภรรยาเก่าเสียชีวิตไปแล้ว เขาเป็นพ่อม่ายลูกสองและเป็นชายที่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า เขาจะได้พบกับรักแท้ครั้งใหม่ ภรรยาที่เสียชีวิตของเจสัน เธอชื่อแม็กซี่ ทั้งคู่รู้จักและคบหากันมาตั้งแต่ยังเด็ก แม็กซี่คือแสงสว่างในใจของเจสัน ทั้งคู่แต่งงานกันตั้งแต่เรียนจบชั้นมัธยม พวกเขาเกิดและโตและใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ ทั้งคู่มีลูกที่น่ารักด้วยกันสองคนคือแจ็คและซาร่า เจสันรักภรรยาของเขามาก รักเธอมากเสียจนแม้หลังจากที่เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน จากอาการหอบหืดกำเริบซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากในตอนนั้น ซาร่ามีอายุเพียง 12 สัปดาห์เมื่อตอนที่แม่เสียชีวิต แจ็คมีอายุเพียง 2 ขวบ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจสันก็กลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่ทุ่มเททำงานทุกอย่างเพื่อลูกๆทั้งสองคนเท่านั้น เขายังเก็บชุดแต่งงานน้ำหอมจดหมายทุกอย่างของภรรยาเก่าที่เสียชีวิต ตั้งแต่ที่พวกเขาทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันไว้ทั้งหมดไว้อีกห้องหนึ่ง ทุกปีในวันครบรอบการจากไปของเธอ สามพ่อลูกจะไปที่ชายหาด ดูรูปภาพและวิดีโอเก่าๆของทั้งสี่คน จากนั้นก็ปล่อยลูกโป่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมเขียนข้อความด้วยลายมือผูกติดกับเชือก เพื่อให้ลูกโป่งนั้นลอยขึ้นไปหาแม็กซี่บนสวรรค์ เจสันทำงานหนักมากในตำแหน่งผู้บริหารด้านบรรจุภัณฑ์แต่เขากลับบ้านทุกวันเพื่อทำอาหารเย็นให้ลูกๆทั้งสองคนด้วยตัวเอง ก่อนนอนทุกวันเขาจะอ่านนิทานให้ลูกๆฟังทุกวัน และกอดลูกๆหลับไปด้วยความคิดถึงภรรยาเก่า แต่การเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนเพียงคนเดียวลำพังไม่ใช่เรื่องง่าย จนกระทั่งในปี 2008 เขาได้จ้างพี่เลี้ยงเด็กคนหนึ่ง เธอชื่อมอลลี่มาร์ติน เธอเป็นหญิงสาวชาวอเมริกัน เธอมีอายุ 24 ปีในตอนนั้น เธอสมัครงานผ่านบริษัทจัดหาพี่เลี้ยงเด็ก และย้ายมาอยู่ที่ไอร์แลนด์เพื่อทำงานนี้ ตอนแรกทุกอย่างดูปกติเรียบร้อยดี เธอเป็นคนมีน้ำใจอดทนพูดจาสุภาพอ่อนโยน เธอบอกกับเจสันว่าเธอนั้นรู้สึกผูกพันกับเด็กๆมากเป็นพิเศษ นอกจากนี้เธอยังชื่นชมเขาที่เขาทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนเพียงลำพัง เธอบอกเขาตลอดเวลาว่าเธอคิดถึงบ้านมาก เธอคิดถึงสหรัฐอเมริกา เธอคิดถึงรัฐนอร์ทแคโรไลนาบ้านเกิด เจสันเป็นคนใจกว้างจิตใจดี เขาจึงพยายามเอาใจใส่คอยดูแลมอลลี่อย่างจริงใจ มอลลี่เริ่มแทรกซึมเข้ามาภายในบ้านหลังนี้ เธอเริ่มไปเที่ยวพักผ่อนกับสามพ่อลูกเพียงลำพัง เธอช่วยเลือกเสื้อผ้าให้เขาและลูกๆ เลือกของขวัญในทุกเทศกาลสำคัญจนกระทั่งในปี 2011 3 ปีหลังจากที่เธอมาทำงานที่นี่ เจสันก็ขอเธอแต่งงาน ญาติของเจสันทุกคนรู้สึกประหลาดใจ บางคนเริ่มเป็นห่วง แต่เจสันก็พยายามปกป้องมอลลี่ จนกระทั่งวันหนึ่งมอลลี่บอกว่า เธอคิดถึงครอบครัวที่อเมริกามาก เจสันตอนนั้นจึงไม่ลังเลเลย เขาเก็บข้าวของทั้งหมดที่มี ย้ายบ้านและลูกๆมาอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างคืออเมริกา เขาละทิ้งบ้านเกิดที่ไอร์แลนด์ ละทิ้งเพื่อนๆและญาติพี่น้องทั้งหมดเพื่อมอลลี่ หน้าที่การงานทั้งหมดเพื่อเธอ เขาย้ายมาอยู่ที่อเมริกา ด้วยความสามารถที่มีทำให้เขาได้งานใหม่ที่บริษัทแห่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว เขาซื้อบ้านหรูหรา5ห้องนอนในย่านคนรวย เขาลงทะเบียนให้แจ็คและซาร่าได้เข้าเรียนที่นี่ ดูภายนอกเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ครอบครัวร่ำรวย คุณพ่อขยันทำงาน แม่เลี้ยงอยู่บ้านคอยดูแลทุกอย่างในบ้าน แต่จริงๆแล้วไม่มีใครเคยรู้เลยว่ามอลลี่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ใจดีอ่อนโยน เหมือนที่เธอแกล้งแสดงละครให้ทุกคนดู เธอชอบพูดว่าได้โปรดและขอบคุณค่ะ พร้อมรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า แต่เบื้องหลังรอยยิ้มที่เสแสร้งนั้น แท้จริงแล้วมอลลี่มีประวัติว่ามีปัญหาด้านสุขภาพจิต เธอได้รับการตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคอารมณ์สองขั้ว เธอเคยกินยาตามใบสั่งแพทย์หลายชนิดรวมกันมากถึง 16 เม็ดต่อวัน และเพิ่มมากขึ้นเป็นวันละ 26 เม็ดต่อวัน ตามความจำเป็น อดีตคู่หมั้นของมอลลี่บอกว่ามอลลี่เป็นคนใจร้อนอารมณ์แปรปรวน เธอจะเปลี่ยนจากร้องไห้เป็นกรีดร้อง แล้วก็หัวเราะภายในเวลาแค่ 5 นาที เธอชอบโกหกผู้คน เธอแต่งเรื่องโกหกเก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ พ่อแม่ของมอลลี่เคยส่งตัวเธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบำบัดอาการป่วยทางจิตมาก่อน หลังจากออกจากโรงพยาบาล เธอก็บินไปทำงานที่ไอร์แลนด์ทันที แน่นอนเจสันไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน เขาคิดแค่ว่ากำลังจ้างพี่เลี้ยงเด็กที่มีประสบการณ์ และผ่านการตรวจสอบประวัติมาอย่างเรียบร้อยแล้ว เพื่อมาคอยดูแลลูกๆทั้งสองคน แต่ทันทีที่มอลลี่มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่นี่ เธอก็เรียกซาร่าและแจ็คว่าลูกทันที เธอแนะนำตัวเองว่าเป็นแม่ของเด็กทั้งคู่ ตั้งแต่ก่อนที่เธอจะแต่งงานกับเจสันมานานแล้ว เธอบอกเพื่อนบ้าน ครอบครัว ครูของแจ็คและซาร่า หรือแม้แต่ผู้คนในโบสถ์ฟังว่า เธอคือแม่ผู้ให้กำเนิดเด็กทั้งคู่ เธอยังบอกผู้คนอีกว่า แม็กซี่ภรรยาที่เสียชีวิตของเจสันได้เขียนจดหมายถึงเธอก่อนที่แม็กซี่จะเสียชีวิต ในจดหมายนั้นแม็กซี่ได้ขอร้องให้เธอช่วยดูแลเด็กๆและเจสัน ต่อมาซาร่าลูกสาวของแม็กและเจสันบอกว่า มอลลี่จะบอกเธอและพี่ชายเสมอว่าพ่อเป็นคนฆ่าแม่แท้ๆของพวกเรา ตั้งแต่ที่มอลลี่เริ่มเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง และนี่เป็นจิตวิทยาเล็กๆ ที่เริ่มต้นทำให้พวกเด็กๆ เริ่มไม่ชอบพ่อของตัวเอง นอกจากนี้มอลลี่ยังบอกแจ็คพี่ชายของเธอว่า ถ้าแจ็คไม่ชนะการแข่งขันว่ายน้ำมอลลี่จะไม่ให้แจ็คกินข้าว ตลอดเวลาพวกเด็กๆต้องเชื่อฟังมอลลี่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตอนนั้นมีรูปแต่งงานของเจสันและแม็กซี่ตั้งอยู่ที่โต๊ะข้างเตียง มอลลี่เดินเข้าไปเจอ เธอได้หยิบรูปนั้นขึ้นมาแล้วตะโกนใส่เด็กๆทั้งคู่ว่านี่ไม่ใช่แม่ของพวกเธอ ผู้หญิงคนนั้นได้ตายไปแล้ว จากนั้นก็หยิบรูปนั้นโยนทิ้งถังขยะทันที มอลลี่เก็บซ่อนความไม่พอใจไว้ในใจตลอดมา แต่ทุกอย่างก็ไม่ใช่ความลับ เมื่อเจสันเริ่มเห็นพฤติกรรมแปลกๆและก้าวร้าวของมอลลี่มากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจึงเริ่มวางแผนที่จะหย่าร้างกับเธอ แล้วพาลูกๆย้ายกลับไปที่ไอร์แลนด์ เจสันเริ่มปรึกษาเรื่องการหย่าร้างกับญาติๆและเพื่อนสนิท แต่มอลลี่สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเจสัน ท่าทีพฤติกรรมความเคลื่อนไหวของเจสันได้เปลี่ยนไป มอลลี่เก็บซ่อนและติดตามความเคลื่อนไหวของเจสันอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่ให้เขารู้ตัว เจสันเริ่มล็อกโทรศัพท์มือถือ ซึ่งแต่ก่อนเขาไม่เคยทำมาก่อน ทำให้มอลลี่เริ่มรู้สึกว่าเจสันกำลังวางแผนที่จะพาลูกๆหนีเธอไป จนในวันที่ 1 สิงหาคมเจสันทำทุกอย่างเหมือนปกติ คือเข้าไปอ่านนิทานก่อนนอนให้ลูกๆฟัง แต่สิ่งที่เจสันไม่รู้เลยคือมอลลี่ได้เข้ามาที่ห้องของเด็กๆก่อนหน้าเจสัน เธอใส่ยาบางอย่างเพื่อให้เด็กๆหลับลงในเครื่องดื่ม ภายในไม่กี่นาทีหลังจากที่เจสันเริ่มเล่านิทาน เด็กๆทั้งคู่ก็หลับสนิทไปอย่างรวดเร็ว มอลลี่วางแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้า และเธอไม่ได้ทำคนเดียว พ่อของเธอคือโทมัสอดีตเจ้าหน้าที่ FBI ผู้มีประสบการณ์ทำงานมานานกว่า 30 ปี เขามาพักอยู่ที่บ้านด้วยในห้องรับแขกชั้นใต้ดิน โทมัสมีประสบการณ์และทักษะในการระวังควบคุมสังเกตการณ์และการชักจูง เขารู้ดีว่าจะบิดเบือนเรื่องราวจัดฉากการฆาตกรรมได้อย่างไร มอลลี่ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเวลาประมาณตี 3เจสันอยู่ดีๆก็ลงมือทำร้ายร่างกายเธอ เธอกรีดร้องออกมาอย่างตกใจ ตอนนั้นโทมัสให้การว่าได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวาย เขาจึงรีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนพร้อมไม้เบสบอล และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาพบศพของเจสันอยู่บนเตียง เขาถูกทำร้ายอย่างรุนแรงที่ศีรษะมากกว่า 10 ครั้ง แต่ละครั้งเป็นการโจมตีที่รุนแรงเหมือนโกรธแค้นเหยื่อมาแสนนานกะโหลกศีรษะของเจสันแตกละเอียด เป็นความรุนแรงอย่างมาก เลือดกระจายไปทั่วห้องแม้กระทั่งเพดาน เจ้าหน้าที่พบหลักฐานคือไม้เบสบอลและอิฐขนาดใหญ่ หลักฐานทั้งสองชนิดเปื้อนเลือดของเจสัน แต่ไม่มีร่องรอยเลือด DNA หรือแม้แต่ลายนิ้วมือของมอลลี่หรือโทมัสปรากฏอยู่เลย มอลลี่อ้างว่าถูกทำร้ายร่างกาย แต่เธอไม่มีร่องรอยฟกช้ำ ไม่มีรอยเสื้อผ้าฉีกขาด ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ ซึ่งโทมัสก็เช่นกัน ไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าโทมัสได้ต่อสู้กับเจสัน แต่เจ้าหน้าที่กลับพบเส้นผมสีบลอนด์ของมอลลี่ มันอยู่ในมือที่กำแน่นของเจสัน แขนของเจสันเต็มไปด้วยบาดแผลที่เกิดจากการป้องกันตัวเอง เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงบ้านที่เกิดเหตุภายในห้องนอนสภาพเหมือนสนามรบ ทุกที่เต็มไปด้วยเลือด แต่มอลลี่และโทมัสกลับดูสงบนิ่งอย่างน่าประหลาดใจ และโทมัสก็เป็นคนโทรแจ้งเบอร์ฉุกเฉินด้วยตัวเอง น้ำเสียงของเขาตอนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มันดูสงบนิ่งไม่แสดงความรู้สึกใดๆ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เห็นที่เกิดเหตุรู้ได้ทันทีว่านี่คือการฆาตกรรม การกระทำนี้เกิดขึ้นจากความโกรธแค้นเหยื่อเป็นการส่วนตัว3 วันหลังจากที่เจสันเสียชีวิต มอลลี่ได้ยื่นคำร้องขอสิทธิ์ในการดูแลซาร่าและแจ็ค โดยเธออ้างว่าครอบครัวของเจสันที่ไอร์แลนด์เป็นภัยคุกคามกับเด็กๆ นอกจากนี้มอลลี่ยังไม่อนุมัติให้ญาติๆของเจสันที่ไอร์แลนด์มาร่วมงานศพของเจสัน เธอยังเปลี่ยนกุญแจบ้าน ถอนเงินในธนาคารของเจสันทั้งหมด ถอดแหวนแต่งงานออก เธอต้องการลบทุกอย่างของเจสันออกไปจากชีวิต ครอบครัวของเจสันที่ไอร์แลนด์รู้ถึงความผิดปกติ พวกเขารีบบินมาที่อเมริกาและขอสิทธิ์ในการดูแลซาร่าและแจ็คทันที และในที่สุดญาติของเจสันก็ชนะคดี พวกเขาได้พาซาร่าและแจ็คกลับไปบ้านที่ไอร์แลนด์ การพิจารณาคดีเกิดขึ้นในปี 2017 มอลลี่และโทมัสถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม แพทย์ชันสูตรได้ขึ้นให้การระบุว่า บาดแผลของเจสันที่ศีรษะเกิดจากแรงกระแทกอย่างรุนแรงจากไม้เบสบอลและอิฐ ซึ่งอิฐก้อนนั้นเป็นอิฐปูพื้นขนาดใหญ่ และไม้เบสบอลนั้นโทมัสเป็นคนนำเข้ามาภายในบ้านเพื่อมอบเป็นของขวัญให้แจ็ค ฝ่ายมอลลี่และโทมัสขึ้นให้การในศาลยืนยันว่า เจสันเริ่มลงมือทำร้ายมอลลี่ก่อน พวกเขาแค่ป้องกันตัวเอง นอกจากนี้ทั้งคู่ยังให้การอีกว่าเจสันเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงภายในครอบครัว คดีนี้คณะลูกขุนได้ตัดสินแล้วว่ามอลลี่และโทมัสมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม ทั้งคู่ถูกตัดสินจำคุก 20 ถึง 25 ปี ตอนนี้แจ็คและซาร่าอาศัยอยู่ที่ไอร์แลนด์ ทั้งคู่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว พวกเขากำลังพยายามลืมฝันร้ายในอดีต แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน